สวัสดีครับผม วาน แอล อี ดี นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สองพันสิบเก้า นั่นแหละ นี่ไม่ได้ขี่เลยนะครับ วันนี้ก็ว่างนะครับ ว่าเดี๋ยวจะไปทำคลิปขี่รถหน่อย อันนี้ก็คือหูยึดชุดสีนะครับ กับ ชุดสีตัวล่างนะครับ ถามว่าทำทำอันนี้คือทำเองนะ เพราะว่า เพื่อนๆเห็นไหมหัวชนนะครับ เพราะอะไรนะครับหนึ่งเลยปะเก็นสี่มิลนะครับ แล้วก็เสื้อสูบนะครับของเวฟร้อยยี่สิบห้าเก่านะครับ ยาวกว่าเวฟร้อยห้าปาวานประมาณห้ามิลถึงเจ็ดมิลนะครับ บวกกับปะเก็นเข้าไปตอนนี้ก็คือนะครับ ยาวขึ้นเป็นสิบมิลแล้วนะครับ ก็ชนก็ไม่แตกนะครับ ดู ประมาณนั้นนะครับ นี่ บางคนยังถามผมว่าย้ายแบตยังไงนะครับ ก็คือไอเนี้ยถาดแบตของเดิมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ออกมาตรงนี้ปุ๊บเราก็เชื่อมนะครับ แค่นั้นเลยไม่มีอะไรนะ แล้วก็ถ้าเป็นชุดไฟเดิมนะครับ เราสามารถ ใช้บวกอะถึงนะครับ แต่ว่าเราต้องต่อ สายเขียวเพิ่มนะครับ สายสายดินสายดำอะนะครับ เพิ่มต่อขึ้นมาเพื่อมันจะยึดนะครับอันนี้ผมทำมานานแล้วนะ อันนี้ผมทำมานานแล้วนะครับพ่อผมทำตั้งแต่ปีหกสองนะครับตั้งแต่วานเครื่องสามร้อยทำมานานมากแล้วนะครับ ทำมานานมาก บางคนคิดว่าตัวเองทำคนแรกเมื่อไม่กี่ปีมานี้ไม่ใช่นะ ผมทำมานานแล้วนะ เออ นะครับ อ่ะ โอเค นะครับ เดี๋ยววันนี้ไป test ท่อใหม่หน่อยนะครับ ท่อหนูลำลูกกาตัวนี้เป็นห้าเก้าชักห้าสี่วาล์วสำหรับ อ่า เวฟร้อยยี่สิบห้าประวันนะครับ แต่เป็นตะแกรงนะครับ ก็เสียงไพเราะสนอหูหน่อยนะครับ ไม่มีขายึดตรงนี้นะครับ คลัตช์มือนะครับ สเต็ปเครื่องก็ทำจากพี่ลูนเกียรติกายนะครับช่างลูนเกียรติกาย แล้วก็ ฝาสูบเป็นของไฮสปีดนะครับ ตัวท็อปสี่วาล์วก็เห็นไหม ฝาสูบจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ให้ดูนะครับ นี่ ยังอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ตัวนี้เป็นวาล์วยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ใส่กับลูกห้าเก้าได้นะครับ แต่ว่าต้องหลบปอกด้วยนะครับ เนื่องจากวาล์วยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดมันสำหรับลูกหกสิบสี่มิลนะครับ แต่ผมมาใส่กับรถลูกห้าเก้า นะครับ ตอนนี้เป็น ห้าสิบเก้าจุดห้า นะครับ ก็มันเลยชนปอกนะครับ ตอนนี้ก็ขี่มาไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปขี่เล่นกันหน่อยดีกว่า เรียนเป็น ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ สามจุดแปด มิลนะครับ จี พี เอส รถคันนี้นะครับ ไล่ไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ จี พี เอส นะครับ ห้าเก้าชักห้า สี่วาล์วน้ำมัน อี ยี่สิบ แต่ว่าก็กลับทรงเดิมอะไรแล้วนะครับ แล้วก็ท่อที่ไล่ไว้มันเป็นท่อเวฟร้อยยี่สิบห้าเก่านะครับ แต่ นั่นแหละมันอยู่กับไฟล์ไฟล์ของกล่องนี้นะครับ เป็นกล่องเดิม เอส ซี นะครับ แปลงชุดไฟแล้วนะครับ แล้วก็ เรามาใส่ท่อ ปาวานอยู่ ก็ตั้งนั่งขี่ทั่วไปนะครับ ท่อท่อ พี เอ็กซ์ อ่ะนะครับ แล้วคราวนี้มาใส่ท่อหน้าหนูนะครับ ตอนนี้ น้ำมัน หนาแน่นอนนะครับ เพราะว่า เพราะว่าท่อไอ ท่อไส้แป๊บอะ ที่เป็นท่อร้อยยี่สิบห้าเก่านะครับ มันต้องการน้ำมันเยอะกว่าท่อที่เป็นตะแกรงนะครับ เป็นห้าเก้าชักห้าสี่วาล์ว นะครับ ตอนนี้คือรถน้ำมันหนาแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเพราะว่า รถคันนี้จูนตอน โอ้ยนานแล้วแหละจะสองปีแล้วนะจูนไว้ช่วง มกราปี หกเจ็ดนะครับ ซึ่งผ่านมานะก็มันอาจจะมีหลวมบ้างอะไรบ้างนะครับถ้าหลวมปุ๊บมันน้ำมันรถหนาแน่นอนนะครับไม่รู้นะผมมั่วผมคิดเอาเองนะครับ อ๋อ เลิกเรียนนะ เด็กแถวบ้านเลิกเรียนพอดีเลิกไวจังวันนี้ คือตอนนี้ที่ผมรื้อชุดสีทั้งหมดนะครับช่วงหน้าเนี่ยที่รื้อเอาไว้ก็เพราะว่าผม มาทำหูยึดชุดสี ตัวล่างนะครับ ซึ่ง เหมือนที่บอกตอนต้นคลิปหน่อยว่าเสื้อปาวานตัว ตัวเก่านะครับกับไอไอเนี่ย อะไรวะไอ ไอเสื้อร้อยยี่สิบห้าบังลมเนี่ย มันมันยาวไม่เท่ากันแล้วก็หูยึดอะไรไม่เหมือนกันนะเราเลยต้องต้องสร้างขึ้นมาเองซึ่งผมไม่มีหูยึดชุดสีตัวล่างโอ้นานแล้วนะจะสองจะสองปีแล้วมั้งเฮ้ยสองปีกว่าแล้วดิตั้งแต่เป็นห้าเจ็ดสี่วาล์วนะห้าเจ็ดสี่วาล์วที่เป็นอ่า เสื้อ เสื้อเป็นเป็นเป็นเสื้อร้อยยี่สิบห้าแล้วนะเป็นข้อเหวี่ยงร้อยยี่สิบห้าเก่าแล้วนะครับรถผมก็ใช้ข้อเหวี่ยงร้อยยี่สิบห้าเก่าเหมือนกันนะครับคันนี้ เป็นสเต็ปที่พี่รุนทำเองทั้งหมดนะครับ เออนะแต่ว่าเรื่องข้อเหวี่ยงอันนี้พี่รุนส่งไหนผมผมไม่แน่ใจนะครับแต่เสื้อเสื้อฝาเป็นของไฮสปีดนะครับ คือผมไม่ได้ขี่รถคันนี้ครับ ก็ นานนานแล้วนะ ก็เลยอยากจะขี่ดูมั่ง ไม่ก็คือง่ายๆก็คือเทสท่อด้วยแหละนะครับท่อเนี้ย เพื่อนๆก็เห็นใช่ไหมว่าท่อมันก็ไม่ได้ดังแบบ ดังน่ารำคาญนะเป็นเป็นท่อตะแกรงล้วนล้วนล้วนเลยนะครับแต่ว่ามันก็มีแป๊บตรงที่ทางเข้าแค่นั้นนะครับที่เหลือก็เป็นเป็นตะแกรงล้วนเลยจริงๆงั้นรถสี่วาล์วนะมันควรจะเป็นท่อแป๊บทั้งหมดเลยนะครับท่อแป๊บไม่รู้นะแต่ว่ารู้รู้ว่ารถสี่วาล์ว รถที่แรงๆอ่ะมันท่อแป๊บหมดเลยนะครับหนึ่งเลยคือเรื่องเสียงนี่เลยมันดังจริงนะครับไม่ไม่ไหวจริง ไอ้ดังมันดังมากจริงผมผมยังเอื้อนเลยนะเสียงดังเนี่ย ถ้าแบบเนี้ยเออมันมันไพเราะสนอหูหน่อยมันก็ <laughs> มันก็มันก็พอได้ขี่บ้างนะครับถ้าเป็นท่อตะแกรงอ่ะแต่ถ้าเป็นท่อ แต่ถ้าเป็นท่ออะไรนะถ้าเป็นท่อไส้แป๊บเนี่ยเราไม่ค่อยได้ขี่นะครับมันดังมันดังมันดัง คันนี้ที่ทำ จี พี เอส ไว้นะครับก็คือน้องอ๋อเป็นคนขี่นะครับต้าเป็นคน remap ซึ่ง เกียร์เกียร์เกียร์สามอ่ะมันไปตัดหน้าไม้ที่โอ้จะหลุดโค้งแล้วตัดที่เท่าไหร่วะร้อยร้อยประมาณร้อยห้าสิบอ่ะนะครับร้อยห้าสิบเกือบร้อยหกสิบนั่นแหละนะเกียร์สามรอบหมื่นสองนะครับหนึ่งหมื่นสองพัน พี่ลุงไล่ไว้รอบเยอะมากนะครับ แต่ตอนนี้พอกลับมาเป็นทรงลุงยางโตนะครับแล้วก็ถ้าผมขับเองอ่ะไม่รู้โลหกสิบมันถึงหรือเปล่านะครับแต่ตอนที่น้องมันขี่คือโลโลหนึ่งโลโลโลต้นๆนี่แหละนะครับโลต้นๆได้ ร้อยเจ็ดสิบสี่ จี นะ อี ยี่สิบครับร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะมันจะตีลมตีลมหน่อยนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยชุดสีไม่มีนะครับลมมันจะชนเต็มเต็มเลยนะครับ นั่นแหละที่เขาบอกว่าเวลาเขาไป test จี พี เอส ทำไมเขาต้องใส่ชุดสีกันให้ครบนะครับ ซึ่งผมเคยบอกพี่รู้แล้วโอ้ยพี่เทนิดเดียวอ่ะไม่ต้องใส่ชุดสีก็ได้สั้นๆเนี่ยแกว่าไม่ได้ครับลมมันตีแล้วเวลาเราขี่รถนะถ้าสมมติว่าเราเราอ้าขาอย่างนี้ก็ไม่ได้นะเราต้องหุบขาแบบนี้นะครับแกเป็นคนสอนผมอะไรทุกอย่างคือเราบางทีเราเราขับรถเราเราติดนิสัยขับรถอย่างนี้ไงตอนที่ผมไป test จีเองอ่ะผมขับแบบนี้พอลมเนี้ยลมมันตีไงลมมันโต้ มันตีนะครับก็เลยทำให้ ความเร็วหายอ่ะมันมีผลอยู่แล้วนะแล้วก็ผมมันเป็นคนที่หมอบไม่เก่งด้วยนะครับ นั่นแหละมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่า เวลาเรา test รถนะครับเราต้อง test กับคนที่ขับเก่งแล้วก็น้ำหนักเบานะถ้า test คนที่น้ำหนักหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยส่วนมากมันก็มีน้อยนะที่รถจะแบบแรงๆนะ เออแต่ว่าถ้าเอาคน อ่า คนขี่ไม่เป็นไป test กับคนที่ขี่รถเก่งอ่ะ มันเราก็เสียเปรียบนะครับ คือถ้าเราจะแข่งนะก็คือเอารถกับรถแข่งกันดีกว่าอย่าเอาแบบว่าคุณตัวเล็กแล้วคุณจะไปไล่กับ คุณ ตัวอ้วนนะครับผมก็เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้านะน้ำหนัก นะน้ำหนักเปล่าๆเลยคือเจ็ดสิบห้านี่ยังไม่รวมหมวกกันน็อกไม่รวมกล้องไม่รวมนู่นนี่นั่นนะมั่วหมด ดูเกียร์สี่เดินเดินเลยครับ ยางหน้าเป็นสองร้อยนะครับยางหลังเป็นสองสองห้านะครับ แก้มสูงนะครับยางยางหน้าสองร้อยเป็นเป็นแก้มสูงนะครับไม่ใช่ยางอ่าเล็กๆนะครับ นี่ก็ขึ้นโคกโอ้โห เจอพ่ออีกแล้วเจอตำรวจ <laughs> ประจำมาผมเวลาออกมาขี่รถท่อดังนะเจอตำรวจทุกทีก็เป็นอะไรนะครับ บ่อยมาก จริงๆผมอยากจะ up up step อีกนะแต่ว่าตอนนี้คือผมมากลับมาอยู่สงขลาแล้วนะครับซึ่งคนที่ทำรถให้ผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นช่างอาร์มช่างลูนไอต้ารีแมปอะไรพวกนี้นะนักขี่คือมันอยู่นครศรีหมดเลยนะครับผมก็เลยว่าหยุดแปลน แอล อี ดี ห้าเก้าชักห้าสี่วาล์วไว้เท่านี้ก่อนนะครับแต่ว่าบังลมมัน เอ่อบังลมมันเอ่อเดิมมันเป็นหกสิบหกชักสามสี่วาล์วฝาตัวถูกใช่ไหม แล้วคราวนี้อ่า รถนั้นผมพากลับมาทั้งหมดแล้วแหละนะครับ พี ซี เอ็กซ์ ก็ให้แม่แล้วนะครับแล้วบังลมอ่ะรถมันเป็นคัดเท้าแล้วก็รถรถมันเน่าอ่ะพูดตรงๆนะครับแล้วก็มันไม่แรงนะครับ ก็เลยไปรื้อเครื่องที่ช่างรูนคลิปเลยผมก็ลงไว้หมดแล้วนะแต่ว่าผมกำลังสะสมของอยู่นะครับตอนนี้เอ่อรถจะเป็น step อ่าตอนแรกผม คุยกับช่างรุนไว้แหละว่าผมอยากได้เป็นเจ็ดสิบบวกนะครับเป็นแข้งเดิมแต่แกบอกว่าถ้าแข้งเดิมทำเจ็ดสิบประมาณสักเอาเริ่มต้นเป็นเลขเจ็ดอ่ะแข้งเดิมแข้งเดิมอ่ะมันก็ มันไม่ค่อยน่าไว้ใจแล้วนะครับซึ่งบางลมตอนนี้ รถมันแข็งแข็งแข็งนอกขวานไว้โตเจ็ดสิบ เอ่อเจ็ดสิบเท่าไหร่นะประมาณเจ็ดสิบสาม ประประมาณเจ็ดสิบสามได้ครับเอ้ยเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เนี่ยก็คือแข็งอ่ะตอนนี้มันจะสุดมันจะสุดหลักมันแล้วแหละนะก็เลย แต่ว่าปอกกันมันเป็นปอกถ้าผมจะไม่ผิดอ่ะน่าจะ ปอกน่าจะเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบเอ็ดนี่แหละนะครับปอกลูกหกหกอ่ะนะครับก็เป็นระยะที่ปลอดภัยอยู่นะครับเลยผม เอา รถเอาไว้บ้านในต้าแล้วเครื่องไว้ร้านพี่รูนนะครับแล้วตอนนี้ต้องสะสมของไปก่อนนะครับอย่างนี้ถ้าทำเจ็ดสิบชักเอ้ยเจ็ดสิบบวกชักจุดๆไปนะครับงบมันประมาณ แกบอกให้ผมซื้อของมานะครับงบมันประมาณอุบไม่น่าจะต่ำกว่าสามหมื่นนะครับเพราะว่าผมต้องแปลง เอส สี่ แล้วทำคัดมือด้วยยิงรถผมเป็น เอส สี่ อยู่แล้วนะแต่มันเป็นแถบแม่เหล็กล้อแม่เหล็กเดิมนะครับแปลงแถบเพื่อใส่กล่อง เอส สี่ นะครับแต่ว่าตอนนี้ขายขายกินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไอชุด เอส สี่ ผมซื้อเป็นของปาวานนะครับมัดไฟปาวานด้วยกล่องไฟมีแล้วชุดคัดฝาคัดฝาจานไฟมีแล้วแต่ฝาคัดมีแล้วนะครับยังไม่มีไอแกนกดคัดยังไม่มี ชุดคัดชุดเวทแล้วก็เสื้อลูกยังไม่มีนะครับพี่ลุงบอกว่าเรือนใช้สามหกเหมือนเดิมนะครับแกบอกว่าทำขี่เล่นพอแล้วก็ฝาใช้เป็นวาล์วเล็กเหมือนเดิมครับยี่สิบสี่ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ส่วนข้อนะครับตอนนี้ข้อ ข้อเปล่าลูกปืนข้างข้อก้านนะครับมีแล้วนะครับเอาง่ายคือตอนนี้ยังขาดฝั่งฝั่งขวาใช่ไหมเขาเรียกว่ายังขาดฝั่งขวากับเสื้อลูกอยู่นะครับแล้วก็ขาดพวกประกอบอะไรพวกเนี้ยเผลอๆท่ออาจจะโดนเปลี่ยนด้วยนะครับก็เลยว่าว่า ค่อยทำดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ผมมีโปรเจกต์ที่จะทำ รถอีกหลายคันเลยนะครับก็คือหนึ่งเลยเอ่อคันไหนที่ต้องทำนะ เอ่อ Exciter ต้องทำทำเพิ่มอีกนะครับมีมีมีอีก ยังมีอีกอีกเยอะนะครับ Exciter แล้วก็ อะไรวะวานสามร้อยก็มีโปรเจกต์ที่จะทำใหม่เหมือนกันนะครับก็รอชมแล้วกันนะก็เลยว่าบังลมอ่ะก็เลยฝากไว้ก่อนยังยังไม่ใช้แล้วกันนะครับส่วน แอล อี ดี ก็พยายามขับให้มัน safe ที่สุดนะครับมันจะได้ไม่พังไงเพราะว่าคันนี้ ก้านเพิ่งพังไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับลูกปืนเข็มนะครับที่สลักล่างแตกนะครับก็เลยบอกให้พี่รูน อัดก้านใหม่เปลี่ยนก้านเปลี่ยนก้านเปลี่ยนสลักล่างใหม่ใช่ไหมครับแล้วก็ เปลี่ยนลูกสูบไปเลยนะเพราะลูกสูบก่อนหน้านี้คันนี้ลูกมันติดมานะน้องมันพาไปหมอบแล้วก็น้ำมันหมดนะครับน้ำมันหมดเพราะไอ้นี่นี่บางน้องไม่รู้เพราะน้ำมันหมดปุ๊บลูกติดนะครับรอบสูงผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับก็เลยตอนนั้นถอดลูกสูบมาพี่รูนขัดแล้วก็สตาร์ทใส่กลับแต่ว่ามันจะมีเสียงดังนิดหน่อยผมก็ไม่ไม่ซีเรียสอะไรนะครับแกบอกว่าไม่มีผลอะไรมันก็แค่น่ารำคาญอย่างเดียวนะครับแล้วก็พอเปลี่ยนก้านใหม่ผมก็เลย เปลี่ยนลูกสูบเป็นจุดห้าสิบเก้าจุดห้านะครับแล้วก็ให้พี่รูนทำใส่ไปเลยทั้งทีแล้วอย่างไหนก็ลืมมาแล้วนะก็เลยทำทำไปเลยนะครับก็เลยพยายามเบาๆไว้นะครับตอนนี้รถ ก็เลขไม่น้อยนะคันนี้ซื้อเมื่อกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับตอนนี้ก็สี่ปีกว่าแล้วดูรถเพิ่ง เก้าพันเจ็ดร้อย โลเองนะครับรถคอนเทนต์คันนี้ทำแต่เครื่องนะครับไม่ค่อยได้ขี่เยอะถ้ารถที่ขี่เยอะมีอะไรนะครับมี Ksr มีวันสามร้อยมี Exciter นะขี่เยอะจริงนะครับมันเป็นรถเครื่องเดิมไงนะครับบางลมก็ขี่ขี่น้อยเหมือนกันแต่ขี่มันประมาณนี้แหละนะครับ มีอะไรอีกร้อยยี่สิบห้า เอส ก็ขี่เยอะอยู่นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยว เราไปทำหูยึดชุดสีกันต่อนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ โอ้ย ลมมันตีนะครับเย็นมากเลยเย็นขาเลยตอนนี้อ่ะหูยึดนะครับเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็คือผมตาบเกลียวเข้าไปเพิ่มนะครับตาบเกลียว เอ็ม หก นะครับน็อตใช้เป็น เอ็ม หก ก็คือน็อตเบอร์สิบนั่นแหละน็อตเกลียวเดียวกับน็อตแข็งนะครับ ไอ้ฝั่งนี้เราไม่ใช้นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ ใช้เป็น เหมือนกันนะครับตาบเกลียว เอ็ม หก นะครับ ได้แล้วยึดแล้วได้แล้วอันนี้หูยึดชุดสีรถอะไรแล้วไม่รู้นะครับเจอในร้านมาตอนนี้ก็เดี๋ยวประกอบชุดสีเลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นไหมแน่นๆเลยครับ โอ้โหตึงป๊อก แข็งแรงแข็งแรงครับอ่ะดูด้านใน เห็นไหม ปั๊บเข้าไป นู่นนู่นโอ้ยซูมไปถึงไหนแล้วแล้วก็ซูมเยอะเกิน เห็นไหมนู่นข้างในนะครับ อ่ะมาต่อด้านซ้าย ด้านซ้ายก็ นี่ครับแน่นเหมือนกัน ด้านซ้ายนี่ดูได้ดูเห็นนะครับเห็นไหม เนี่ยชัดเลยนะครับยึดจากตรงข้างเสื้อสูบนะครับข้างเสื้อสูบมันจะมีรูน็อตอยู่สองตัวก็คือตัวที่ผมยึดอุณหภูมินะครับกับตัวนี้เราเลือกใช้ตรงนี้นะครับผมแน่นๆเรียบร้อยนะครับสำหรับปลาวาฬนะครับที่ใส่เสื้อบังลมนะครับแต่รถผมมีปลั๊กอินด้วยนะครับซีมิน นะครับพวกห้าเก้าชักห้านะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับผมดูหัวเครื่องชนครับ นี่ก็เป็นรอยไปตามระเบียบครับผมก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยไม่เป็นอะไรนะครับถ้าเราลองแหวนนะครับที่ตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ตรงใต้แผงคอเนี่ยนะครับจะทำให้บางคนนี้ตกลงไปอีกนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
To win large and plenty, I like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, cause I'm great at that, oh. You cannot save me.